โอ้โหทุเรียนลูกใหญ่มากเลย
ตัวเบลอเอ้ยตัวเบลอ
<laughs>
ลูกเบลอเลย
แต่ตรงนี้ยังไม่สุกนะมันยังดิบอยู่
ใช่ แต่ว่านี่นะคะเขาขายแค่โลละ145 บาทเองนะทุกคน
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่แถวตรงเขาเรียกอะไรนะ
วง
ตรงแถวแถววงเวียนน้ำพุนะคะเทศบาล
อยู่ห้างมหาชัยอ่ะเขาเรียกว่าห้างอะไรนะ
อันนี้ห้างอันเนี้ย
หน้าห้างอ่ะ
หน้าห้างเลยเดี๋ยวไปแปะให้แล้วกัน จำชื่อไม่ได้
ไม่ดูลูกดิ
แล้วมาเอาอะไรโจมาเลือก
ไม่เราจะกินเลย เราจะกินเลยอ่ะเราจะกินเลย
เอาพี่เขาทำให้
โอ้พี่เขาให้
โอ้
อ๋อพี่เขาให้ถ่ายรูป
นี่
<laughs>
ใหญ่จริงอันนี้ใหญ่จริง
ใหญ่มากเลย
อยู่หน้าแลนด์มาร์คมหาชัยนะครับ
นี่คือ
อันเนี้
เป็นคนชอบกินทุเรียน
ยมันสวยมากเลยนะแบบมันคมคมอยู่เลยอะทุกคนแบบแหลมแหลมอะ ไม่ใช่แบบว่าทู่ๆแล้วอะ
ยังไม่
โอ้ my god เอามาเลือกอันนี้คือแบบว่าดิบก็คือต้องรอ2 วันนะคะ ถึงจะเอาไปกินได้หรือไม่ก็ อันนั้นแบบนั้นก็คือสามารถกินได้เลย แล้วก็อันนี้มีแบบลูกน้อยด้วยนะโลละ105
อืม
บาทเองนะทุกคน แต่ลูกน้อยมากเลยอะ อันแค่นี้เอง เนี่ยโจชอบ
เดี๋ยวไปเลือกกัน
เดี๋ยวไปเลือกก่อนนะ เดี๋ยวให้โจเลือกก่อนนะคะ ว่าโจจะเอาลูกไหนนะคะ เดี๋ยวไปรอดูกัน
สวยมากห้าภูเต็มเลย
ห้าภูเต็ม
โอ้
โอ้
ห้าภูเต็มใบ
กำลังกินฮะ
<laughs> มาอุดหนุนได้นะครับ
กำลังกินกำลังทานเลยเด้อ
โอเคมาเดี๋ยวมาจะถือให้
นี่นี่นี่ภูนี่ส้วยมาก
โอ ยมามา
นี่
โอ้
โอ
เห็นไหม้ ขอด้วยค่ะขอด้วย
ได้ค่ะ
<laughs>
โอ้โหขอด้วยค่ะขอด้วยค่ะ
ระวังตกนะคะ
นี่เมื่อกี้
ของมันแพงนะคะ ถือดีๆนะคะ
เมื่อกี้ลูกเบลเลอร์เลยนะคะออกมาโอ้โหเยอะมากเลย ใครอยากกินบ้างคะ
700 กว่าบาทถูกไหม
มองมามามองมามามองไปนี้ด้วย
เอาลองชั่งดูได้เนื้อกิโล
ดูซิได้เนื้อกิโล
ลองชั่งดูชั่งดู โลสี่ค่ะไอ้4 โลสี่
โลครึ่งโลเจ็ดครับ
โอ้ได้เกือบ2 โลโลเจ็ด
โอ
โอ้
ได้เยอะ
700
คุ้ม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 
มาก
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
วันนี้มีคนเลี้ยงครับขอบคุณ
อิ่มเต็มหมู่บ้าน
ขอบคุณเจ้าภาพครับ
ขอบคุณคุณแม่นิดนะคะ
จ้า
เจ้าภาพใจดีของเราวันนี้นะคะ ตามเคยค่ะ ตามเคยค่ะ ไม่กินอีกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะลูกๆอยากกินแม่นิดจะจัดไป
นี่รับทุเรียนครับ
อ่ะ มาค่ะต้องหนังสั้นนะใหม่คุณไปค่ะ เย้ได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวไปลง นี่เราได้ทุเรียนของเรามาแล้วนะคะ มาม่าจ่ายตังค์เรียบร้อย
ค่ะ
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเราถามชื่อมาแล้วนะคะ เขาเรียกว่าโกดังทุเรียนหน้าแลนด์มาร์คมหาชัย ใครที่อยากได้ทุเรียนอร่อยๆก็มาตรงนี้ได้นะคะ ทุกคน อันนี้ไม่ซื้อกินเองนะ น่าอร่อยมากสำหรับพวกเขาแต่ว่าอันเนี้ยกลิ่นไม่ค่อยแรงมาอยู่ใกล้ได้
อร่อยมากค่ะ อ่า
เออ อันนี้โอเคนะ
มันเป็นของโปรดของครอบครัวเลยค่ะแต่มีมายคนเดียวไม่ยอมกิน
ต้องยอม
ไม่ได้เนาะ
บ๊ายบาย
<laughs>